รองสารวัตรสืบขายไส้กรอกอีสานประกาศไม่อายทำกินตำรวจไทยเงินเดือนน้อย ร้อยตำรวจโทตำแหน่งรองสวสสสภ.เมืองสุโขทัยกับภรรยาไม่อายทำกิน ใช้เวลาว่างจากงานราชการหาลำไพ่พิเศษเปิดร้านเล็กๆขายไส้กรอกอีสานในตลาดเมืองสุโขทัยเปิดใจไม่เคยอายเราทำได้เราก็สร้างคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวของตัวเองได้พร้อมยอมรับจุดเริ่มต้นมาจากสภาพความเป็นอยู่ที่ลำบากเงินเดือนข้าราชการตำรวจมันก็น้อยเหลือน้อยเต็มทน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพบนายตำรวจน้ำดีสู้ชีวิตทราบชื่อร้อยตำรวจโทเดชาไตรรัตน์ตำแหน่งรองสวสสสภ.เมืองสุโขทัยโดยร้อยตำรวจโทเดชาหรือชาวบ้านเรียกกันว่าหมวดเดตำรวจน้ำดีชุดสืบสวนสภ.เมืองสุโขทัยใช้เวลาว่างเว้นจากการออกเวรจากงานราชการมาตั้งร้านขายไส้กรอกอีสานในชื่อหมวดเดชาไส้กรอกสุโขทัยซึ่งเป็นยี่ห้อไส้กรอกอันเป็นที่รู้จักกันดีในพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยและอำเภอใกล้เคียงของจังหวัดสุโขทัย โดยไส้กรอกหมวดเดชามีสามรสชาติคือไส้กรอกหมูรสเปรี้ยวไส้กรอกหมูวุ้นเส้นไม่เปรี้ยวและไส้อั่วสมุนไพรซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่นิยมบริโภคไส้กรอกด้วยรสชาติอร่อยถูกปากกอคนกินโดยมีการตั้งร้านขายตามตลาดทั่วไปถนนคนเดินเมืองสุโขทัยหรืองานอีเวนต์เทศกาลอาหารต่างๆภายในจังหวัดสุโขทัยนับได้ว่าเป็นไส้กรอกที่ขึ้นชื่อของเมืองสุโขทัย และล่าสุดหมวดเดชาไส้กรอกสุโขทัยได้ไปจดทะเบียนโอท็อปกับหน่วยงานพัฒนาชุมชนแล้วอีกทั้งยังมีการขยายช่องทางการขายไปทางเพจออนไลน์ในชื่อหมวดเดชาไส้กรอกสุโขทัยเสริมสร้างยอดขายอีกด้วย ร้อยตำรวจโทเดชาหรือหมวดเดบอกเล่าว่าด้วยเงินเดือนที่เหลือน้อยไม่พอค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนื่องจากยังมีภาระที่ต้องส่งค่าบ้านค่ารถรวมทั้งค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนของบุตรชายหญิงสองคนที่กำลังเติบโตวัยกำลังเรียนในระดับมัธยมต้น ทำให้ต้องหันมาพูดคุยกับภรรยาว่า เราจะต้องหาอาชีพเสริมเพื่อเสริมสร้างรายได้ในครัวเรือนให้เพียงพอต่อการใช้จ่ายเมื่อพูดคุยกันแล้ว จึงได้ไปปรึกษากับเพื่อนร่วมชั้นเรียนตนเองในสมัยมัธยมคนหนึ่งซึ่งเขามีการขายแฟรนไชส์ไส้กรอกอยู่แล้วเพื่อนจึงแนะนำให้เอาแฟรนไชส์ไส้กรอกของเพื่อนมาขายหารายได้เมื่อหกปีที่ผ่านมา โดยค่าแฟรนไชส์ไส้กรอกของเพื่อนเขาให้ความกรุณาผ่อนชำระได้ตนเองและภรรยาจึงรับแฟรนไชส์ไส้กรอกจากเพื่อนมาขายเพื่อเสริมสร้างรายได้นอกจากเงินเดือนค่าราชการตำรวจเพื่อนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของครอบครัวแต่ต่อมาเพื่อนคนนั้นไม่ขายเหลือก็ขายไส้กรอกแล้วตนเองจึงคิดกับภรรยาว่า เราควรจะทำไส้กรอกของตัวเองออกมาขายจึงนำสูตรที่ผู้มีพระคุณคนหนึ่งให้มาพร้อมทั้งวิธีการทำแล้วปรุงรสไส้กรอกนำมาปรุงแต่งส่วนผสมเอาเอง ซึ่งในระยะแรกอยู่ในช่วงลองผิดลองถูกหมดเนื้อหมูไปกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมจนกว่าจะได้สูตรคงที่จากนั้นจึงนำออกมาตั้งร้านขายโดยใช้ชื่อหมวดเดชาไส้กรอกสุโขทัยปรากฏว่าสูตรของตัวเองและภรรยาที่ได้คิดค้นขึ้นเป็นที่ถูกปากถูกใจของลูกค้าผู้บริโภคทำให้ยอดขายดีขึ้นเรื่อยๆจากการออกขายตามตลาดในตัวเมืองสุโขทัยตั้งแผงตั้งร้านขายและขายที่ถนนคนเดินเมืองสุโขทัยทุกวันเสาร์รวมทั้งออกร้านขายตามงานอีเวนต์เทศกาลอาหารต่างๆก็ขายดิบขายดีมีรายได้ดีจนกระทั่งปัจจุบันได้เริ่มเปิดขายทางออนไลน์โดยตั้งชื่อเพจ Facebook เค หมวดเดชาไส้กรอกสุโขทัยส่งขายตามยอดออเดอร์ที่สั่งเข้ามาทำให้มีรายเพิ่มเติมได้ดีเลยทีเดียว ในส่วนของการออกขายตามตลาดนัด หรือถนนคนเดินรวมทั้งงานอีเวนต์เทศกาลอาหารต่างๆก็ยังขายอยู่ทุกวันนับรวมแล้วมีรายได้โดยเฉลี่ยหลังหักค่าใช้จ่ายถึง สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น บาทต่อเดือนทำให้มีค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อย่างสบายมีเงินเก็บสำหรับค่าเทอมลูกค่าผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์ค่าน้ำค่าไฟ โดยไม่เดือดร้อนมีความสุขในครอบครัวด้วยการค้าขายไส้กรอกนี้เอง ในส่วนวิธีการทำไส้กรอกออกมาขายนั้นทางตนเองและภรรยารวมทั้งครอบครัวญาติญาติช่วยกันผลิต เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนแบ่งปันรายได้ค่าแรงไปยังญาติพี่น้องที่ช่วยกันผลิตไส้กรอกและตนเองกับภรรยาก็ออกมาขายตามตลาดต่างๆดังกล่าวถือได้ว่าช่วยให้คุณภาพชีวิตตัวเองดีขึ้นอย่างมากมีเงินใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัวมีกินมีใช้คุณภาพชีวิตดีขึ้นมามากพอสมควร ทั้งนี้หมวดเดชายังกล่าวต่อไปว่าคนเราอย่าไปอายทำกินอย่าไปอายที่ต้องไปตากหน้าขายอาหารแผงตามตลาด เราทำได้เราก็สร้างคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวของตัวเองได้โดยตัวเองนั้นอาศัยเวลาว่างจากงานราชการออกมาขายไส้กรอกกับภรรยาแต่งานขายอาหารนั้นแม้มันเหนื่อยแต่สุขใจมีความสุขในครอบครัว ทั้งนี้หากใครสนใจสั่งไส้กรอกหมวดเดชาไปทานหรือนำไปขายต่อยอดสร้างรายได้ซึ่งมีสามรสชาติคือไส้กรอกหมูรสเปรี้ยวไส้กรอกหมูวุ้นเส้นไม่เปรี้ยวและไส้อั่วสมุนไพรสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook หมวดเดชาไส้กรอกสุโขทัยหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า สาม ห้า สาม หนึ่ง สี่ และ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม หก หก สาม หนึ่ง หก บางช่วงบางตอนร้อยตำรวจโทเดชาไตรรัตน์รองสวสสสภ.เมืองสุโขทัยเล่าถึงจุดเริ่มในการมาทำไส้กรอกขายตามท้องตลาดโดยระบุว่าจากความเป็นอยู่ที่ลำบากเงินเดือนข้าราชการตำรวจมันก็น้อยเหลือน้อยเต็มทนคือไม่พอค่าใช้จ่ายจึงปรึกษาภรรยาหาอาชีพเสริม